อึดน้ำคือสิบ่เนาะ
นี่
เออกันบ่อึดน้ำ
ยอด
บ่อึดน้ำก็สิได้
บ่ออกมาง่ายดอก
บ่ออกมาง่ายแล้วค่ะเออกันนิกาแล้ว
ได้หลายทุกคน สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
ป๊าด
ห้าร้อยตัวเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมผมคนสาวเดือนอีสานมันหน้าพาลุยครับผมมื้อนี้พอกันอยู่ป่าคือเราเนาะ
เมงหน่อย จ้ะ
หาขุดจีนู่นเลยครับผม
แม่นค่ะ
จีนู่นแดงไงเนาะ
จ้ะ
หลายบ่หลายเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม
พอควยใหญ่ <laughs> นี่ก็คุดมาแน่เด้อค่ะนี่นี่ ว่าไทยๆเนาะ หลุมละสามละสี่ละหาอยู่เด้อค่ะขวยหนึ่ง มาเบิ่งขวยนี่มาหลุนน้ำกัน
โอ้สำแขนนี่พี่น้อง
<laughs> โอ้จำแขนกบ
เนี่ยหักหลายเนาะ
หักไม่หลายจัง เอาเสียมข่อยบ่
เสียงพวกไฟเขา
เออไม่มีออกหลาย
ไม่มีหลายดีเลย อือหือ
นี่คือมาพอดินแกนมันนี่
นี่แข็งครับ
อืม อีหยังนั่นอีหยังนั่น โมแมนแมงเด้นั่น อีหยังเลยนั่น เว้ยอีโปม
อีปูมยังไม่คือ
โปมหัวยาว
เตะครับ
จิโปมหัวยาวๆ
เอาไปก่อน นี่
อันเดนเดเห็นแล้ว
เนี่ย
อุ้ยดูยับยับยับอยู่ อืมตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยเบิ่งเลยค่ะไข่เต็มท้องเลย
นี่คือทำไม ฮึ
อุ้ยเกือบ
อู้
สอง อุ้ยตัวเท่านิ้วมือเลยได้นี่เบิ่งเนี่ย ตัวเหยียบใหญ่ๆเลยอู้นั่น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 
อุ้ยนี่ อู้ อู้ลึก
แดดห่อนแต่ก็ขุมหน่อยเนาะ
กลุ่มนี้
ถือว่าขุมอยู่ค่ะ
ของแสบ
ของแสบไข่เต็มท้องนี่แล้วเบิ่ง เหลืองเออหึงเลย
เบิดหรือจะได้บ่แข็งโพด คุณบ่ถึง
ไปบ่ได้เอาคุยไม่จ้ะ
อากาศ เจียมบ่เขา
<laughs> ที่เลเซเว่นเลยบ่ อาดตกพวงว่าไอ้ ไห
ยัง
อีหยัง
ที่ดียัง
รู้แม่ยังก็บ่จักไหได้จักตัวล่ะ
ฮะ
จักตัวล่ะ
ไข่ อยู่สองตัวแล้วนั่นดิโอ้จับถึกจ่อย
อู้นั่นดี สามแล้วจ้ะ
สามแล้ว
ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เด้อจ้ะขุดซอยกันหน่อยเนาะ
เนี่ย
เพราะว่า เพิ่นบ่ค่อยเลิกปานใดล่ะเพิ่นก็ขุด ดินเพิ่นก็ขุดง่ายอยู่ค่ะ
เห็นระวังเนาะยันหลายหลายเนาะไม่กองเนาะไม่งอด
พอได้อยู่แม่น แมงแมงแมงงอดแมงงอด
ไม่งอด เด็กคนหนึ่งพูด นี่
อืมสี่ตัวแล้ว
โอ้ดินแกนขนาดนี้
ไปเมื่อละถึงแก่นแก่นนะเมื่อละนะ
ลุ่มล่างคนดู
แม่นบ่
เป็นลมไปละ
เมื่อแล้ว
ขึ้นมา
พออีกค้วยใหญ่อายปะ มาหลุนกันค่ะ
เป็นไงเป็นไงสองหูเลย
นี่
เป็นสองหูเลยตัว
นี่
เห็นกันไหนบ่ อือ
ดินพอได้อยู่เนาะ
นี่หนุ่มนี่หนุ่ม
ดินหนุ่มดินหนุ่มมีเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์หลาย
ยัง
<laughs> นี่ยังหลังหากใหม่นี่บนลึกด้วยค่ะนี่
นี่พอแล้วนี่ นี่ตัวที่หนึ่ง
หนึ่งตัวแล้ว
สอง
สอง
ไม่เป็นถอมเลยนี่เป็นถอมเลย
เอาขุดเอาขุดอีกขุดอีก
ถังใช่
ว้ายตัวใหญ่แห้งเด้อจ้ะนะ จำนิ้วมือใช้เดือนเลยค่ะนี่นี่
ออก
นะนิ้วโป้เลยค่ะนะ ขุดใหญ่ๆไปหยัง นะเห็นบอกค่ะคอยว่า
ข้าต้นไม้ อู้เป็นถ้ำเลยคุณ คุณเป็นถ้ำเลยคุณ คุณครับ
โอ้นี่
นี่
อันเด่นเด่นเด่นได้อ่านดิ
นี่
สี่โอ้น่ะ สี่ตัว
อืมหา
โอ้
ให้ละ
ให้ล่ะ
ให้ละ ดี อุ้ยยังวีกระต่อหู
โอ้เด่นเด่นเด่น
ดี
ลุ่นลุ่น <laughs> ลุ่นน่าจะควยนี่ลายสำได โอ้
จะตัวละหกหรอ
โห ควยใหญ่เด้อค่ะมันจะอยู่หลาย
อยู่อ้อมต้นให้ ดินไหลลงเนาะ
ดินเมืองดินเพิ่นเป็นดินเป็นพูนๆห้อยเพิ่นดูดหน่อยเนาะ
เออยังมี
แม่งตกใจหมด
ยังมีต้อมหูมีมีอยู่ ไป
หายจากตัวหก
ลงล่างบ่
นั่นเด่นเด่นเด่นโอ้ยเกือบ
นี่ บ่ว่าละตัว
แม่
คือมันมุน
เกือบมันมุน
พูดยากกีดน้องเนาะ
กีดหักใหม่เพื่อใหม่
เงี้ยนเห็นบ่
อืม โอ้จากตัวละ
กำมือหนึ่งเลย
โอ้ ตัวใหญ่เนาะค่ะมันก็ดูแบบหลายแห่งหลายไปเบิ่งจากตัวค่ะ เพื่อ
สามเลย
อู้แดดออกแล้วด้วยจ้ะ สอง
อุดตัวหนึ่งข้างใน คนเล็ก
โอ้คุณเด
สาม
สามตัว โอ้
ที่ไว้ในกลาง
คุยหลายหน่อยเนาะ
คุยหลายแต่ดินแข็งแม่นหมดดิ
พูดเดียวคุณ คุยหลายแต่ดินแก่นฟังมาอีกฝั่งหนึ่ง
มีคุยเป็นไงนึง
ดินแก่น
อืมไม่
อืมต้นไม้ ดินแกนนะหากหลายน้ำเนาะ
หักหัก
โอ้ยถ้าฝนตกนะ
ไป
โอ้ยคือสิหลายแห้งไม่อยากว่าเลยเลย ไหน
โอ้
โอ้ยดากปีเลย
โอ้ยสับดากเลยดูบุลึกก่อน อ๋อ
อืม อันนี้นี่นี่เห็นอยู่นั่น
นี่
เห็นอยู่นั่นจ้ะในหู
ดินแก่น อืม
อืม
อ่า
โอ้โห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 
ปูน ปูนสองสามเลย โอ้
อืมเหงื่อหน่อยปอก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 
คุยละสองสามอยู่ สี่
อืม
โอ
สี่ตัว
้ หาบ่
โอ้ยดินเนาะ
แขนให้
แต่เพิ่น เพิ่นเป็นจังซี่เพิ่นก็บ่ได้อ่อนหูไว้ได้หน่อยเนาะเพิ่นเผยหูเพิ่นเป็นเผย
อืม สี่ตัว
ไอ้ฝนว่า ขวยใหญ่ รูใหญ่มาดูกัน
มีห้อยเพิ่นดูมาจากต้นไม้เหลื่อมหมดเลย
อืม <laughs>
ห้อยมันไต่ลงมาจากต้นไม้มันลงหูเหลื่อมหมดเลย
โพดโพ
หูสำแขน
มันลุ้นน้ำกันค่ะ ผู้ใด บ่หมานบ่ ปาดหาหน่อย
เออ อร่อย เก่งคักเนาะขุดเก่ง เสียมเขาดีป่ะจ๊ะ
นี
เออ่ นั่นว่าและตัว
เดี๋ยวอวยก่อน ตัวหนึ่งแล้วจ้ะ
ถือเนี่ย
เดี๋ยวอวยก่อนเพียกก่อน ขออนุญาตเพียก อันสองตัว มีคนขุดบ่เป็นตะเขาเว้ยไอ้ชกแชกชกแชก
เสียมพวกเขา เสียมพวกเขาเสียม
อันนั้นนั่นนั่นเห็นอยู่ เยอะแม่งยังดอกเว้ยหลายแห้งพอดอกเว้ย แม่ง
แมงวีแมงหน่อย
แม่งน้อย สามแล้วจ้ะ
เสียมพวกเขาลีว่ะเสียมพวกเขาคือดีมือโพ่งมือนี่ดินี่นะอืม
สามอ้วนๆเลยตัวอ้วน เอาเด่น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 
อืม
ขุดแตกชาขึ้นมาเพิ่นเป็นหยัง
อืม เสียมดีๆเขาเนี่ย ขุดมวนอยู่
เอาเสียมดีๆมา
อืม
นั่น
อู้หลายตัวละ
อ่า
คุยนิดหน่อยนึงเนาะ ตัวให้มันดุดเพิ่นดุนมาจนใหม่นี่
แต่หูเพิ่นใหญ่ หูเพิ่นมันใหญ่ เมื่อจ่อยหาโดจ้ะ
หมดจ่อยเบิ่งต้นไม้เหลือหมดเลย
<laughs>
เอาเป็นไตลงมา
กานิกาขาดกานิกาขาด
เอาเห็นอย่างแล้ว <laughs> ข้ามชี้ขา
เมื่อยแล้วจ้ะพ่อนะ
ลุยลุยลุย
โอ้โห
อร่อย อ้อมคัก โอ้ย
ยันถือที
นั่นดูตื่นๆก็มี
่พอเลย อืม คุดคน
เสียงเขาดีตัวนี้เสียงนี้
อืมเตรียมนี่โอ้ย
เอ้า
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะ
เกือบไม่ซับ
มันค่าเครือบ่
นั่นดิ
โอ้ย
ซับทีละ
เห็นบ่
เสียบเลย
นี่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 
หูทางออกบ่ล่ะ
อืมหูมันใหญ่
โอ้ยเป็นเถาอยู่เนาะไก่
อืม
อือ อิหยังล่ะ
ปีกออกบ่ต้องเอาปีกออก
มุนเจอดว้ายหลุนมาต้องยำ
โพดโพด
นั่นดีแซวอยู่เห็นบ่
ดี อืมอืม
ไปหาบยายหลิว
นั่น
นี่นี่
ถอดทองควายเลย
เจ้าไปหาบยายหลิวอยู่ปาก
อืมตัวอ้วนเด้อจ้ะนี่
อืม เป็นไงไข่เต็มท้อง
อืม
แต่ว่าเราเอามอไซค์มา
ถ้าหากไม่ โอ้ นี
อือนั่น
่โอ้ย เตรียมเขาแห้งจ้ะเตรียมเขาแห้ง
ทำอยู่นั่นเห็นบ่ทำไปอีกแล้วนะ
อยู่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  อยู่อีกบ่
แต่คุณ
อยู่หลายตัวเนาะ
อืมหมดแล้วบ่อ่ะ
หมดแล้ววะ
อืมหมดแล้ว
กินบ่สี่โตห้าโตเนาะแล้วแต่เนาะ
โอ้ อืม มีคนขุดอีกทางหนึ่งเด้อจ้ะนี่เสเดือนขุดลงไปแล้วเด้อค่ะนี่ นี่ หวย ใหญ่เติบนี่ตัวหนึ่ง ให้ ให้อีก คุณค่ะอยู่ข้างใน นี่จ้ะ สองตัว นี่ค่ะ นี่ ไข่เต็มท้องเลยจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนขุดอีกก่อนค่ะ นี่อีกตัวหนึ่งจ้ะ สามตัวเร็วนะ อีกบ่ สี่ตัวบ่ดุนดุน พาตั้งกล่องก็บ่ได้มา ขุดมือเดียว สามตัว โอ้สามตัวจ้ะ สามตัวนี่อีกคู่หนึ่งเด้อจ้ะนี่ หัวใหญ่อยู่เดี๋ยวจะเดินขุดก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งว่าหลายได้หน่อยเดินจะเดินไปแล้วค่ะตั้งกล่องมาค่ะเดี๋ยวรอดูขุดเบิ่งก่อน นี่กำลังขุดลงไปกับพอเลยค่ะนี่ นี่ ตัวใหญ่อย่างใหญ่เลยค่ะนี่ โอ้นี่ค่ะ นี่ ว้าว ขาหูเลยจ้ะนี่สามตัวแล้วค่ะ อยู่บ่ลึก นี่อีกบ่ขุดเบิ่งก่อน ไม่ยิ้มยับยิ้มยับอยู่จ้ะนี่ เดี๋ยวรอเบิ่ง ขุดก่อน นี่ สี่หาหกตัว เฮีย นี่สองตัวค่ะ อยู่อยู่บ่ลึกเด้อค่ะตัวใหญ่ๆเลย อีกบ่นะโอ้มีมีมีอีกค่ะเดี๋ยวขุดก่อน ขุดมือเดียว แม่นบ่ล่ะ อืม โอ้ย ถึกแล้วนี่จ้ะ อืมหลายตัวอยู่ขวยนี่งูใหญ่ เมื่อจ่อยเมื่อจ่อยละเมื่อแล้วค่ะหกเจ็ดตัวเนาะ นี่ ได้หลายอยู่ค่ะ งามเนี่ย ลุยต่อค่ะ อืมนั่น
อืมอยู่บนลึกอยู่บนลึก
อืม สองตัว
ดินโลมพอดีเลย
แม่นค่ะถึงดินโลมปกติอยู่ ซื้อจากตัวมาหลุนสองตัวแล้วเด้อค่ะ อืม สามตัวใหม่ค่ะ สามตัวแล้ว
โอ้ตัวไงจีครับ
ตัวใหญ่เอ้ย
โอ้นั่นว่าละตัว
นี่มีทั้งตัวใหญ่ตัวหน่อยด้วยจ้ะ
สี่ห้า
นี่
โอ้ตัวหน่อยมี
อืม ยังอยู่ยังอยู่อ่ะยังอยู่
ตัวหน่อยก็อยู่ตัวนี้ตัวใหญ่เองเนาะ
นี่
เอาหก
โจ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  เทียมกับพ่อพน่ะ เมื่อจ่อยดินโลมน่ะ อืม
หกตัวอ๋อ
หกตัว อืมอืม โอ้ดินโลมดิ อืมหัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง อู้ขุดง่ายดิมันขุดง่าย
อืม เข้าไปหนักเข้าไปขุดถึงเทิงดินแกน
อืมเจ็บมือหมดเลย ทำที่ใด
อืม อืม
อืม
ก็เห็น
เห็น
แบบแบบนี่หนึ่ง
นี่ อืมเหมือนนี่ตัวนึงเหมือนนี่รุดมาแล้ว
อืม
อืม
อืม มีแมงหยังน่ะผอม
อืม สอง ยังยังสิ
แมงหยังนี่
คือขายไม่งอดเนาะ
ตอดเลย
อืมคือไม่งอดดิ
แมงกือเอาแมงอันน่ะ ถ่ายอุ้ยมุน พอยังนี
อ่ืม
สี่ตัวล้มเลย นี่
ห่อน
ยังบ่ที่ลมๆจะสิมีอีกอยู่เด้นี่
เป็นลม ฝนตกใส่เนาะทั้งทีเนาะ
คิดว่า แมนจ้ะ
หมูเสาออกมาจากบ้านเด้อครับผมตกจากบ้านอยู่ แถวอำเภอศรีนรงค์
ตกเนาะพอเย็นอยู่
ตกพอดีชุ่มช่ำอยู่
อันนี้อ่ะ
อืมเอาได้เลย
เออ อืม อืม อ่ะกู
ออกมาจากป่าแล้วครับผม
มาหอด มาหอดรถแล้วเด้อค่ะ
เฮ้ยเบิ่งยอดใดยอดหมานเด้อ
แต่บ่อึดน้ำคือสิบ่เนาะ
นี่
เออกันบ่อึดน้ำ
ยอด
บ่อึดน้ำก็สิได้
บ่ออกมาง่ายดอก
บ่ออกมาง่ายแล้วไงเออกันนิกาแล้ว
ได้หลายสุคน สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
ป๊าด
ห้าร้อยตัวเนาะ ข้างหลังนี่ หมานทุกคนเลย ไงพี่น้องกลับบ้านก่อนครับผมหิวน้ำออกมาออกมาเลยเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้เขาไปอีกดอกคือ
หลายอยู่
ออกเมื่อบานเลย
บ้านเลย
มิตรภูมิมันหมาน
กลับบ้านเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ้าน
รถ
ไปค่ะ
กลับบ้านเนาะ ไปหาอันเย็นๆเนาะมานี่เนาะ
แมน
บาย
เอา
เดี๋ยวไปยับกุ้ง